ล่าสุดมีพี่ๆนะคะ ได้เดินทางมาหาน้องนัทที่ร้านนำธนบัตรจีนเก่านี่แหละค่ะมาขาย ได้รับเงินกลับบ้านไปเกือบแสนเลยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องนัทราชวัฒน์อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้องนัทก็ยังคงมีสาระดีๆนะคะ มาให้พี่ๆอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ กลับมาเอาใจกับพี่ๆเชื้อสายจีนกันอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับธนบัตรจีนเก่าค่ะพี่ๆซึ่งเป็นรุ่นที่พี่ๆทางบ้านเนี่ยหรือใครที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยต้องมีกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะล่าสุดมีพี่ๆนะคะ ได้เดินทางมาหาน้องนัทที่ร้านนำธนบัตรจีนเก่านี่แหละค่ะมาขาย ได้รับเงินกลับบ้านไปเกือบแสนเลยนะคะพี่ๆบอกเลยนะว่าคลิปนี้ใครที่มีเชื้อสายจีน หรือใครที่มีญาติเป็นคนจีนเนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดแล้วต้องแชร์นะคะ เพื่อเป็นการบอกต่อกัน อย่ากักความรู้ อย่ากักเงินไว้คนเดียวนะคะพี่ๆช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อนะคะ ว่าร้านน้องนัทเนี่ยร้านราชวัฒน์วัตถุโบราณเนี่ยยินดีรับซื้อธนบัตรจีนเก่าเป็นจำนวนมากนะคะพี่ๆและถ้าใครมีนะคะ สามารถเดินทางมาหาน้องนัทได้เลยนำมาขายน้องนัทได้เลยนะคะ ที่ร้านราชวัฒน์วัตถุโบราณร้านของเรานะคะ จะตั้งอยู่ตรงสี่แยกราชวัฒน์ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพค่ะ หรือที่พี่ท่านใดมีนะคะ เครื่องกระเบื้องลายครามอย่างด้านข้างหลังน้องนัทเนี่ยแบบนี้น้องนัทก็ยินดีรับซื้อเลยนะคะ และเดี๋ยวน้องนัทเนี่ยจะพาพี่ๆไปชม ว่าไอ้ธนบัตรจีนเก่าที่น้องนัทว่ามีคนนำมาขายเนี่ยได้รับเงินไปเกือบแสนบาท มันมีหน้าตาและจุดสังเกตความแพงมันเป็นยังไง ติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
มาแล้วจ้า นี่นะคะคือธนบัตรจีนรุ่นเก่านะคะ ที่มีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นเลย ใครที่เป็นเชื้อสายจีนหรือพี่ๆท่านใดมีญาติเป็นคนจีนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าอาจจะมีสิทธิ์เจอได้เยอะ อาจจะพบทีนะคะ พบเป็นหลายๆร้อยใบเลยนะคะพี่ๆแล้วธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ได้ถูกยกเลิกใช้ไปแล้วนี่ใครที่มีแบบนี้นะคะ ต้องดูคลิปนี้แล้วห้ามพลาดเลย ก่อนอื่นรบกวนให้พี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้น้องนัทก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นดูคลิปที่ดีนี่ซึ่งธนบัตรพวกนี้นะคะพี่ๆบอกเลยนะคะว่ามีมูลค่าใบละ 40 100 500 ถึง 1,000 บาทเลยนะคะพี่ๆแล้วถ้าพี่ๆถามว่าอ้าวทำไมล่ะธนบัตรเหมือนกันแล้วราคาเนี่ยมันต่างกันได้ยังไง ในเมื่อถูกยกเลิกไปแล้วราคาก็น่าจะเท่ากันหมด บอกเลยนะคะว่าธนบัตรพวกนี้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือสภาพการใช้งานค่ะพี่ๆอย่างเช่นกองนี้ นี่มีพี่ๆทางบ้านนะคะ ได้ส่งมาขายน้องนัทแล้วส่งมาในสภาพที่มีรอยขาด โดนหนูกัดทำให้ธนบัตรนะคะพี่ๆชำรุดนี่พี่ๆดู ส่งมาเป็นปึกแบบนี้เลย ซึ่งธนบัตรที่พี่เขานำมาขายเนี่ย เป็นธนบัตรแบบนี้บอกเลยนะคะพี่ๆว่าถ้าใครมีแบบนี้ กรุณาเก็บให้ดีนะ เพราะถ้านำมาขายน้องนัทแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าราคาเสียอย่างแน่นอน อย่างนี้เนี่ยก็ได้ราคาใบละไม่กี่บาทนะคะพี่ๆเพราะดู ขาดโบจนไม่เหลืออะไรแล้ว ใครมีเนี่ยก็สามารถนำมาขายน้องนัทได้นะคะ นี่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆล่ะ ถ้าเป็นสภาพใหม่ ๆ แบบนี้ นี่คือธนบัตรที่สภาพยังใช้งานได้อยู่นะคะ นี่ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้น้องนัทรับซื้อใบละ 100 บาทนะคะพี่ๆแต่ต้องย้ำนะว่าต้องเป็นสภาพใหม่สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยชำรุดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะนำมาขายน้องนัทได้เลย แต่ส่วนใหญ่ที่พี่ๆทางบ้านเนี่ยได้ดูคลิปแล้วแล้วมาขายน้องนัทเนี่ยเขาก็จะนำมาขายกันแบบเนี้ยเป็นแบบปึกๆก้อนๆแบบนี้ มาขายกันที่100ใบ500ใบ300ใบบ้าง ก็จะได้เงินกลับไปเป็นหมื่นนะคะพี่ๆไม่ค่อยมีคนนำมาขายเป็นใบ2ใบอย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ค่อยพบเจอนะ ส่วนใหญ่เขาจะเจอกันแบบเป็นปึกๆอย่างนี้ แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆเก็บไว้ให้ดีหน่อยนี่ถ้ามาแบบเนี้ย พี่ๆดูมูลค่าราคามันก็เสียไปแล้วใช่ไหมแทนที่เราจะได้เต็มๆเนาะ100 บาท อย่างเงี้ยพี่ๆว่าน้องนัทจะให้ราคาเท่าไหร่ แบบนี้เนี่ยราคาก็ใครมีก็เก็บไว้ให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆที่เป็นเชื้อสายจีน ใครที่มีแบงค์จีนรุ่นธนบัตรเก่าแบบนี้ ก็สามารถนำมาขายได้ที่ร้านราชวัตรวัตถุโบราณนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ตรงสี่แยกราชวัตรตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพเท่านั้นนะคะ ใครที่รู้จักญาติเชื้อหรือใครมีพี่น้องเป็นคนเชื้อสายจีน รบกวนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการบอกต่อว่าร้านน้องนัทเนี่ยยินดีรับซื้อเป็นจำนวนมากนะคะพี่ๆยังไงวันนี้น้องนัทต้องขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องนัทด้วยนะคะพี่ๆอ้อและอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนี่เลยธนบัตรจีนรุ่นแบบนี้ ร้านน้องนัทยินดีรับซื้อสูงถึงใบละ 60 ถึง 100 บาทเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ใครที่ดูคลิปน้องนัทจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสพกเจลล้างมือไปด้วยนะคะพี่ๆและถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องน้องนัทไว้